สวัสดีค่ะ ก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นที่สุดในโลกเลยค่ะตอนนี้
โอ้เอาขอเสียงตบมือให้เพื่อนหน่อยครับเนาะกำลังใจ
เอ่อชื่อจริงชื่อพิชาพรจิมบุตรนะคะ ชื่อเล่นชื่อชื่อแอนนะคะ ตอนเด็กๆนี่ชื่อออนแอน แต่ว่าโตขึ้นมาก็ขอให้เรียกแค่แอนละกันนะคะ เพราะว่าไม่ออนแอนแล้วนะคะ
อ๋อ โอเค
ก็
เดี๋ยวจะกลับมาออนแอนแล้วครับผมเชื่อนะฮะ
ค่ะ ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะเอ่อเริ่มลดน้ำหนักโดยใช้ผลิตภัณฑ์เอ่อในกลุ่มนะนะคะ ก็มีความคิดที่ว่าเอ่อตอนแรกๆเนี่ยคือทานแบบไม่มี ไม่ได้ตั้งใจทานแบบทานแบบเล่นๆเรื่อยๆ ทานไปงั้นๆ ซื้อให้ครบ พี วี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เป็นคนที่ขี้เกียจ
ครับ
แบบมากๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีความรู้เยอะทำงานทางด้านสายสุขภาพ ลดยังไงแนะนำใครยังไง มีความรู้เยอะแต่ไม่ทำอะค่ะ
อืม
ก็รู้มากแต่ว่าไม่ทำ ทีนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะแบบ คือลองสังเกตตัวเองว่า เอ้า เราก็กินแบบเรื่อยๆนะ ไม่ได้แบบอะไร แต่ทำไมมันลงอ่ะ ก็มีพี่คนนึงบอกว่า เออเนี่ยเขามีโครงการประกวดลดน้ำหนักอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยอ่าลองเข้าไปดูซิ แล้วก็มีโอกาสได้เจอผู้นำท่านหนึ่ง ก็ได้พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ตัวนั้นว่า การที่เราคือผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี้ยคือมีส่วนที่ดีของเขาอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนที่ดีกว่าของเราก็คือ ใจเราค่ะ คือเรามีมีใจที่จะสู้ขนาดไหน
โอ้
สู้ได้ค่ะ ทุกคนชนะใจตัวเองได้ แต่ถามว่าชนะแบบมีวินัยทำยังไง วันนี้คุณชนะ พรุ่งนี้คุณไม่ชนะ คุณก็ไปต่อไม่ได้
อืม
ค่ะ คือหนูมีความมุ่งมั่นว่า คือวันนี้หนูจะชนะใจตัวเองแบบมีวินัย คือ ผู้นำคนนั้นให้คำแนะนำประมาณว่า เออ ถ้าเกิดผลิตภัณฑ์ดีนะ คุณกิน แต่คุณไม่มีวินัยในการกิน แล้วคุณจะเห็นผลได้ยังไง ใช่ไหมคะ
อืม
ก็เริ่มที่จะแบบ คือเริ่มทานแบบมีวินัย เอ๊ะ เราเป็นคนขี้เกียจ เราจะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีไดอารี่เล็กๆไม่เล็ก
อ๋อนี่กำลังจะถามวิธีการเลยนะครับดีเลย
ไม่ไม่ไม่เล็กมาก คือด้วย ด้วยความที่แบบ คือบางคนอาจจะไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับจดจดอะไรบ้างครับก็แนะนำหน่อยอยากรู้
คือก็ ก็ ก็ ก็จะเป็นประมาณว่า ก็จะเป็นประมาณว่าตารางแต่ละวันว่า อย่างเช่นวันจันทร์เช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราทานผลิตภัณฑ์ตอนช่วงไหนก่อนอาหารหลังอาหารอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ละมื้ออาหารคือเราทานอะไร แอนจะมีวิธีก็คือว่าจะไม่ทานอาหารที่เป็นจำพวกแป้งไขมันอะไรพวกเนี้ยค่ะ จะเน้นโปรตีนแล้วก็ผักใบเขียวซะส่วนใหญ่ค่ะ ถามว่าเรื่องการออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีออกกำลังกายค่ะ ก็คือจะตื่นตอนเช้าแล้วก็ไปออกกำลังกาย จริงๆการออกกำลังกายไม่จำเป็นว่าคุณต้องเข้าฟิตเนสหรืออะไร แค่คุณแบบขยับอะค่ะ ก็ถือว่าออกกำลังกายแล้ว
โอเคนะครับ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยคือทุกอย่างจะสำเร็จได้ถ้าเกิดคุณชนะใจตัวเองแบบมีวินัย น้ำหนักตอนแรกที่เริ่มเริ่มแบบจะลดแบบมั่วๆนะคะ ก็คือประมาณ แปดสิบหก
แปดสิบหก
แต่คือน้ำหนักที่ส่งตอนเข้าประกวดครั้งแรกคือ แปดสิบเอ็ด ค่ะ แปดสิบเอ็ดจุดห้า ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในวันนี้ก็คือน้ำหนักเหลือ หกสิบสี่
หาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่นะครับจากจากเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับ
หกสิบสี่ ค่ะ
จากแปดสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
เหลือหกสิบสี่ หกสิบสี่
คือจริงๆแล้วเสียดายมาก
คิดคิดไม่ทัน
ไม่มีรูป before after แต่ว่ามันอยู่ในไลน์อะค่ะ ต้องขออภัยด้วย
สิบเจ็ดกิโล
คือถามว่ามีเทคนิคอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือมีความรู้ในผลิตภัณฑ์ให้มาก แล้วเราจะรู้หลักว่า เช่น บางตัวเขาเขาเขาเผาผลาญหนูก็จะใช้ตัวนี้ในการที่จะออกกำลังกายก่อนหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือถ้าเกิดมีความรู้ในผลิตภัณฑ์ให้มากๆ แล้วก็เลือกที่จะใช้จะออกกำลังกายก็เอ่อมีผลิตภัณฑ์บางตัวที่แบบทาเน้นน้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือคือหนูบอกกับตัวเองว่า ถ้าวันนี้จะผอมก็ให้มันรู้ไปว่ามันจะตาย
โอ้โห มุ่งมั่นนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่แบบทำให้รู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆขอบคุณ
โอเค ครับขอเสียงตบมือให้เพื่อนเราหน่อยครับ